ระบบปิตตะเนี่ยก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญที่ทำให้เกิดชีวิตทำให้เกิดพลังชีวิตขึ้นมา สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์การแพทย์แผนไทย และสมุนไพรกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐ ร่างกายมนุษย์ในเชิงของ เบญจขันธ์ซึ่งประกอบไปด้วยรูปคลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของระบบปกติในร่างกายของคนเราต่อจากคลิปที่แล้วซึ่งผมได้อธิบายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของธาตุ และตรีธาตุตั้งแต่ตรีธาตุก็คือปิตตะวาตะเสมหะแล้วก็ธาตุก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแล้วก็อากาศธาตุนะในร่างกายของคนเราปิตตะซึ่งเป็นตัวจุดกำเนิดของพลังงานหรือเปลวความร้อนหรือกำเดาเนี่ยก็เป็นตัวเริ่มต้น เมื่อกำเดาถูกผลิตออกมาเยอะๆๆมันก็จะมีพลังความร้อนจำนวนเยอะขึ้นมาอันนี้ก็คือการเกิดขึ้นของธาตุไฟ เมื่อธาตุไฟทำงานแล้ว ธาตุไฟก็จะไปกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหว นะกระตุ้นให้เกิดกระแส ต่างๆกระแสของความเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็เรียกว่าระบบวาตะนั่นเอง มันระบบวาตะก็จะ ถูกกระตุ้นให้เกิดการ เคลื่อนไหวขึ้นมา ระบบวาตะซึ่งอาจจะประกอบไปด้วยหัตถยวาตะก็จะไปกระตุ้นการทำงานของ กล้ามเนื้อหัวใจและจุดกำเนิดไฟฟ้าหัวใจ ที่เรียกว่า หัตถยวัตถุนะจุดกำเนิดไฟฟ้าหัวใจเราเรียกว่า วัตถุหัตถยรูปกล้ามเนื้อหัวใจก็เรียกว่ามังสังหัตถยรูปเนี่ย ก็ทำให้มันเกิดการทำงานบีบคลายตัวการบีบคลายตัวเนี่ยก็เกิดจากการทำงานของการเคลื่อนไหวของกระแสไฟฟ้าที่ชื่อว่าหัตถยวาตะ แล้วเมื่อเกิดการบีบคลายตัวก็จะเกิดการเคลื่อนไหวหรือเกิดธาตุลมซึ่งเป็นทิศทางที่ ออกจาก หัวใจเนี่ย แล่นไปทั่วตัวกระจายไปทั่วตัวคือเขาเรียกว่าลมพัดทั่วกาย ก็เกิด ลมที่ชื่อว่า ลมอังคะมังคานุสาลีวตานะพาระบบต่างๆไหลเวียนไปทั่วร่างกาย แล้วก็ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ หดคลายของกล้ามเนื้อทรวงอกกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับการหายใจ ทำให้เกิดการหายใจเข้า นะการเคลื่อนของอากาศเข้ามา สู่ทางเดินหายใจแล้วเคลื่อนจากปอดออกไปสู่ข้างนอกเราก็เรียกลมมันนี้ว่าลมอัสสาสะปัสสาสะวาตา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเกิดการเคลื่อนไหวของกระแสไฟฟ้า จากสมอง ลงไปสั่งการยังส่วนต่างๆของร่างกายนะไปตามสุดท้ายไกลสุดก็คือปลายมือปลายเท้าก็เรียกว่าลมพัดลง ลมพัดลงนี่ก็เรียกว่าอโทคะมาวาตา ขณะเดียวกันมันก็จะมีระบบที่จะรับความรู้สึกเจ็บปวดร้อนเย็นสั่นสะเทือนแรงกดการสัมผัสนะพวกนี้เข้ามารวมไปถึงความรู้สึกสัมผัสพิเศษเช่นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น นะเข้ามารวมกันผ่านมาทางประสาทรูปทั้งห้า เข้ามาสู่สมองก็คือจากส่วนปลายส่วนที่อยู่ผิวหรือส่วนที่อยู่นอกสุดนะพูดง่ายๆว่ามือเท้าเนี่ยล่างสุดก็พัดขึ้นมา ที่สมองก็เรียกว่าลมพัดขึ้นหรือที่เรียกว่าลม อุทธังคมาวาตา นะก็เกิดลมตรงนี้ขณะเดียวกันพลังงานนะส่วนหนึ่งก็เข้าไปในการย่อยอาหาร ซึ่งเกิดจากพลังงานที่เรียกว่าปรินามัคคีเกิดการทำงานก็ทำให้เกิดการขับเคลื่อนของ ก๊าซหรืออากาศที่อยู่ในทางเดินอาหาร นะฮะก็มีการขับเคลื่อนทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของก๊าซในทางเดินอาหารการเคลื่อนไหวของก๊าซในทางเดินอาหารก็เรียกว่าลมโกฏฐาสยวตา ขณะเดียวกันมันก็จะมีกระแสส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกระแสที่ เราเรียกว่า กระแสต่อจากหทัยวาตะนะจะอยู่ในเส้นเลือดอยู่ในกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อลายเหล่านี้ก็จะทำให้กระแสตรงนั้นเราเรียกว่าสุมนาวาตะนะทำให้เส้นเลือดทำให้ทางเดินหายใจทำได้ทำให้ทางเดินอาหารซึ่งมีกล้ามเนื้อเรียบ นะรวมไปถึงกล้ามเนื้อโครงร่างซึ่งเป็นกล้ามเนื้อลายเกิดการหดคลายตัวการหดคลายตัวของกล้ามเนื้อเรียบ ที่ทางเดินอาหารเนี่ย ก็ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวนะบีบคลายบีบคลายทำให้อาหารที่อยู่ในทางเดินอาหารถูกบีบคลายเคลื่อนลงไปได้นะครับบีบคลายบีบคลายตรงนี้เราเรียกการเคลื่อนไหวของ การบีบคลายบีบคลายของ กล้ามเนื้อเรียบที่ ผนังทางเดินอาหารนี้ว่าลมกุฉิสยาวตา อันนี้จะเห็นว่าครับพลังงานที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเหล่านี้ ก็มาจาก ธาตุไฟ ทั้งสี่กองหรือทั้งสี่ชนิดโดยธาตุไฟเนี่ยก็จะมาจากเปลวความร้อนหรือกำเดาโดยกำเดาก็จะมาจากการทำงานของดี ในฝักดีในฝักก็คือน้ำย่อยที่มาจากท่อ จากต่อมมีท่อนั่นเองนะครับเช่นน้ำย่อยจากตับก็คือน้ำดีนะน้ำย่อยจากกระเพาะน้ำย่อยจากตับอ่อนน้ำย่อยจาก ระบบทางเดินอาหาร digestive juice ทั้งหลายเนี่ยก็เข้ามาเป็นดีในฝักขณะเดียวกันกระบวนการเหล่านี้ก็จะถูกควบคุมกำกับโดยอภัททปิตตะซึ่งเป็นดีนอกฝักก็คือ ผลิตน้ำ ย่อยหรือผลิตสารออกมาแล้วมันไม่ไม่มีท่อมา มันมาตามกระแสเลือดเลยอันนี้ที่เรียกว่าอภัททปิตตะหรือดีนอกฝักซึ่งก็เทียบได้กับการ ทำงานของฮอร์โมนจากต่อมไร้ท่อนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการเชื่อมสัมพันธ์กันของของระบบตรีธาตุแล้วก็ระบบธาตุที่มาขับเคลื่อนธาตุ ไฟธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำเนี่ย นะฮะก็จะเกิดจากการสร้างของระบบเสมหะ นะถ้าเป็นส่วนบนก็มาจากคูดเสมหะ ส่วนกลางตัวทรวงอก นะก็มาจาก อุระเสมหะแล้วส่วน ทางเดินอาหารส่วนล่างลงไป ใต้ชายโครงลงไปก็เป็นคูดเสมหะ ซึ่งคำว่าเสมหะตรงนี้ก็คือน้ำเมือกหรือมิวคัสซึ่งเป็นตัวกำเนิดว่าถ้ามันมีเยอะ มันก็อาจจะทำให้เกิดน้ำมูก เยอะน้ำลายเยอะน้ำตาเยอะ แต่ถ้ามันออกมาน้อยก็ทำให้จมูกแห้งทำให้ริมฝีปากแห้งนะอย่างนี้ก็ทำให้การเคลือบผิว เยื่อเมือกต่างๆก็ลดลงไปได้อันนี้ก็การเกิดขึ้นของธาตุน้ำสิบสองชนิดซึ่งมีหน้าที่ตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นในกระแสเลือดก็เรียกว่า โลหิตตังในหลอดน้ำเหลืองในเนื้อเยื่อก็เรียกว่า บุพโพ หรือน้ำเหลือง ในกระเพาะปัสสาวะที่ผ่านจากไตมาในกระเพาะปัสสาวะก็เรียกว่ามูตตังหรือน้ำปัสสาวะ ใน ข้อก็เรียกว่าน้ำไขข้อหรือลักษิกา ถ้าเป็นไขมันใต้ผิวหนังก็เรียกว่า เมโท ถ้าเป็นน้ำมันที่มีความเหลวมากกว่า ก็เรียกว่าวสา ถ้าเป็นน้ำลายก็เรียก เขลา ถ้าเป็นน้ำตาก็เรียกอัสสุ ถ้าเป็นน้ำมูกก็เรียกสิงคานิกา อันนี้ก็เป็นการเกิดขึ้นของธาตุน้ำก็จะทำงานคาบเกี่ยวกันไป แล้วระบบธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำก็จะไปหล่อเลี้ยง ธาตุดินซึ่งเป็นโครงสร้างแข็ง ทั้งยี่สิบชนิด นะธาตุดินที่เป็นโครงสร้างแข็งยี่สิบชนิดเนี่ยก็ทำให้เราคงรูปคงร่างนะครับไม่สามารถอยู่อิสระได้ถ้ามันไม่มีธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมาหล่อเลี้ยงก็เหมือนตอไม้นะที่มันตายแล้วนะครับแต่นี้พอมีพวกนี้มานะมีพลังความร้อนมีพลังเคลื่อนไหวมีพลังงานซึมซาบเกาะกลุ่ม มันก็เลยทำให้เกิดความเป็นชีวิตหรือเกิดชีวิตรูปขึ้นมาที่มีลักษณะที่แตกต่างจากสิ่งไร้ชีวิตนะฮะระบบตรงนี้ก็คือการทำงานที่สัมพันธ์กันระหว่าง ตรีธาตุกับธาตุ ในขณะเดียวกันนะครับอากาศธาตุก็จะทำให้เราเห็นช่องหรือรอยต่อหรือแยกได้ว่าอันนี้เรียกว่าอวัยวะชิ้นนี้อันนี้เรียกว่าอวัยวะชิ้นนี้อันนี้เรียกว่าอวัยวะชิ้นนี้ในขณะที่ช่องบางอย่างก็จะทำให้เกิดการเชื่อมต่อที่สามารถทำงานได้เช่นที่ข้อต่อต่างๆว่าถ้าไม่มีข้อในการทำงานการเคลื่อนไหวมันก็จะทำได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศธาตุหรือช่องว่างก็จะเป็นตัวเสริมที่สำคัญที่จะทำให้ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟสามารถทำงานได้ดีขึ้นได้ราบรื่นขึ้น ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้ได้เห็นภาพการทำงานของ ธาตุและตรีธาตุนะได้เห็น กลไกการทำงานในลักษณะของสรีรวิทยาที่ใช้องค์ความรู้ทางการแพทย์แผนไทยเข้ามาอธิบายเชื่อมโยงให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้เห็น ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆโดยเฉพาะเรื่องราวทางการแพทย์แผนไทยซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สำคัญของชาติของแผ่นดินที่สืบทอดกันสืบต่อมายาวนาน คลิปนี้จบแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ